เรื่องอ่าแก๊งสามทหารเสือนี่เองก็คือคุณปิ่นทีวีซีนั่นเองล่าสุดก็ผมก็ได้ปล่อยอ่าเรื่องสุดท้ายก็คือฟ้ากระจ่างดาวแล้วก็ได้มาร่วมในการทำบุญกับแฟนๆนั่นเองแต่เรื่องของสุขภาพของพี่ปิ่นนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันกับเรื่องที่ใครหลายๆคนนั้นอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วอาจจะเห็นเออพี่ปิ่นอ่ามีการเดินผิดปกติหรืออะไรอย่างนี้
คือเขาไปผ่าตัดหัวเข่ามา
หัวเข่า
แล้วก็มีหลายคนเป็นห่วงพี่ปิ่นพี่ปิ่นทีวีซีเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างเออตอนแรกอะยังเห็นพี่ปิ่นนั่งรถเข็นอยู่เลยนะ
ถูกต้อง
แต่นี่ยืนเดินได้แบบโอ้ยดีใจมากเลยอะคือพี่ปิ่นก็แบบแข็งแรงขึ้นเยอะ หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยแต่พอเห็นว่าพี่ปิ่นเนี่ยแข็งแรง มาร่วมในงานประมูลเสื้อครั้งนี้ด้วยก็คิดว่าเออน่าจะแบบเป็นแบบนิมิตหมายที่ดีน่าจะดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ
น่าจะดีขึ้นแล้วถูกต้อง
รวมถึงละครที่ on air ไปก็เป็นแบบว่าซีรีส์ใช่ไหมเป็นตอนไปแล้วสองตอนสุดท้ายเนี่ยแหละกำลังจะปล่อยออกมาเขาบอกว่าตอนสุดท้ายนี่ก็เข้มข้นไม่แพ้กัน
ต้อง เข้มข้นแล้วก็ทิ้งท้ายทิ้งทวนด้วยแบบดราม่าแล้วก็แบบแปลกแหวกแนวทั้งสามเรื่องก็จะไม่เหมือนกันลักษณะการนำเสนอของตัวของละครของตัวละครแต่ละอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันไปรวมไปถึงเรื่องนี้ด้วยก็ผมฟ้ากระจ่างดาวที่จะทิ้งทวนด้วยบทแบบดราม่าดราม่าของบอยปกรณ์แล้วก็คุณแมทภีรนีย์นี่เองเขาบอกว่าเรื่องนี้บอยปกรณ์นั้นเล่นยากพอสมควรจะทิ้ง
อืม
character จากที่แบบเก่าๆกินเกรียนอะไรเงี้ยมาเป็นแบบดราม่าสุดๆเลย
คือมันตรงข้ามกับบุคลิกจริงๆของหนุ่มบอยปกรณ์นี่จะเป็นแบบขี้เล่นตลกเกรียนเกรียนถ้าใครเป็นแฟนคลับเขาอย่างตอนเนี่ยเป็น เอฟ ซี บอยปกรณ์เนี่ยจะรู้เลยเห็นไหม เอฟ ซี number one
เมื่อวาน
เขาจะเกรียนเกรียนเขาจะตลกเขาจะขี้เล่น แล้วก็ละครก่อนหน้านี้เนี่ยต่อให้เล่นเป็นคุณหมอใช่ไหมนวีนวี
อืม ถูกต้อง นวี
ก็ยังเก็บแบบเก็บอาการเล็กๆยังไม่ค่อยหลุดมาก
ก็จะมีก็จะมีความเท่ๆของเขาอยู่นั่นแหละแบบจะมีม่านของเขาอยู่
เออ แต่ในฟ้ากระจ่างดาวเนี่ยได้ข่าวว่าคุณบอยปกรณ์จะต้องมาในบทแบบดราม่าเป็นตำรวจที่แบบต้องมีทั้งซึ้งมีทั้งบู๊มีทั้งแบบว่าโอ้โหร้องห่มร้องไห้เรื่องราวความรัก
ต้องรักกับนางเอกอะไรประมาณนั้น
มันคนละด้านกับคุณบอยโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วอย่างมุมของน้องแมทนางเอกเนี่ยน้องแมทก็จะเห็นก่อนหน้านี้ไงแผนร้ายพ่ายรักก็จะเป็นแสบ
แสบอืม
กวนซ่าแก่นเซียวแต่พอมาเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบว่านักข่าวที่เรียบร้อยนิดนึงมีดราม่ามีมุมร้องไห้ด้วยนะ
เป็นแบบอ่อนโยนเป็นผู้หญิงอ่อนไหวอะไรประมาณนั้นรวมไปถึงการทำบุญในครั้งนี้ด้วยก็ผมนะว่าพี่ปิ่นนั้นขนกองทัพนักแสดงมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้ใจบุญขนาดนี้
อืม
คาดหวังกับเรื่องสุดท้ายที่จะทิ้งทวนกับสามทหารเสือว่ายังไงบ้างครับพี่ปิ่นครับ
ก็จะมีกิจกรรมไปเรื่อยๆจาก คอนเสิร์ตมาขายเสื้อขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีประมูลของเพราะมันถ่ายเสร็จแล้ว
อืม
ก็ประมูลของประมูลเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
รายได้มอบให้ครับที่ไหนอะไรยังไงครับ
ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ครับ
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ฟ้ากระจ่างดาววันพุธนี้ละเริ่ม
อืม ครับ อืม
นะฮะ
มีบทบาทอะไรเข้มข้นอะไรไหมครับบท
อันนี้มันจะเป็นดราม่ากว่าเรื่องอื่นนะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เครียดนะ
ครับ
คือชีวิตของนางเอกเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากที่จะเปิดรับผู้ชายใครๆง่ายๆ
ครับ
เนื่องจากว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนที่ ที่โหดร้าย แล้วก็ไปอยู่ในครอบครัวที่ชอบเอาลูกสาวไปขาย
ครับ
เขาก็หนีออกมาไปอยู่กับป้าอะไรเงี้ยก็มันก็เลยเป็น คือมันเป็นมีความคิดที่ปิดๆกับผู้ชายหน่อยแต่พอมาเจอพระเอกซึ่งเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่เอ่อหมายถึงว่า ให้เวลาการศึกษากันอะไรอ่ะ
ครับ อืม
ก็ก็ก็เลยเริ่มเปิด
อืม
เริ่มมีความรักเริ่มโลกก็เป็นสีชมพูมากขึ้นก็จะให้แง่คิดแง่คิดกับการที่เอ่อของในในแง่ครอบครัวแล้ว
ครับ
ในแง่การใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยต้องดูอ่ะต้องดูมันมัน คือมาบอกอย่างเงี้ยมันดูเหมือนเป็นการสอนเกินไปแต่ถ้าดูแล้วมันจะซึมซับเข้าไปโดยอัตโนมัติอ่ะพูดง่ายๆแล้วบอยเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นเป็นผู้ชายอบอุ่นสังเกตได้ว่าตัวจริงเขาก็เป็นแบบนั้น
ครับ น่ารัก
แล้วแมทเนี่ยเป็นคนที่เล่นเก่งแต่เขาชอบเล่นบทอะไรที่มันแบบสนุกสนุกเกรียนเกรียนตอนนี้ไอ้เกรียนกับไอ้เกรียนมาเจอกันเนี่ย
<laughs>
ดูซิว่าเขาจะเล่นเป็นยังไงโอ้ยโรแมนติกเขาโรแมนติกกันนะเออ
อืม เรียกว่าถูกใจถูกใจพี่ปิ่นไหมครับสองคนนี้
อยากให้ อุ้ยพี่ก็ถูกใจหมดอ่ะเรื่องไหนพี่ก็ถูกใจหมดนะตอนนั้นมีอยู่ช่วงเดินไม่ได้นั่งรถเข็นตลอดตอนนี้ก็สบายก็มีไม้เท้านะ
อืม อืม
ก็คือบางทีมันเมื่อยอ่ะไม้เท้านี่มันช่วยได้เยอะแต่ถามว่าเดินเองได้ไหมได้ขับรถเองได้แค่นี้ก็บุญตายแล้วกำลังใจตัวเอง
ครับ ครับ อ๋อ
<laughs> คนอื่นก็ไม่มีเวลาให้กำลังไม่หรอกทุกคนก็ให้กำลังใจนั่นแหละ
ครับ
แต่สำคัญว่าตัวเองก็ฝากให้กำลังใจ นักแสดงแล้วก็พี่ด้วยนะทำละคร ซีรีส์สามเรื่องเนี่ยโหดพอสมควร คือถ้าทำตอนนี้เราก็ทำสามเรื่องอยู่นะแต่มันไม่หนักเท่ากับทำติดกันเพราะมันจะต้องออกไงมันต้องตัดต่อไม่มีเวลาต้องมานั่งดูกันเอ้าตัดแล้วออกแล้วอะไรที่ติติงมาพี่ก็จะปรับปรุงอะไรที่ดีก็ชมบ้าง
อ้าวติดตามหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ปิ่นด้วยทั้งในเรื่องของสุขภาพนะคะก็เห็นพี่ปิ่นแข็งแรงขึ้นดีใจด้วยค่ะส่วนผลงานละครไม่ต้องห่วงเลยน้องๆแล้วก็แฟนคลับเนี่ยนะคะติดตามอยู่ตลอดจริงๆทีวีซีนเนี่ยผลงานในเรื่องของการทำละครเขาทำมานานแล้วแล้วละครว่าคุณภาพก่อนหน้านี้นะเขาจะแบบเหมือนแบบถึงถึงอารมณ์ตลอดถ้าเป็นทีวีซีนนี่ต้องมีซีนร้องไห้ซีนดราม่าแล้วเรื่องนี้จะเป็นตอนที่จัดให้แบบเข้มข้น
อืม ถูกต้อง อืม ถูกต้องก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ครับผมนะเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าพี่ปิ่นจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราหรือว่ามีอะไรที่แซ่บๆนำมาฝากท่านผู้ชมเราไม่พลาดอย่างแน่นอน
อืม
คนมาเยอะมากจริง
ฮะ ครับผมฮะ
ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้
ใช่นี่เสียงนี้มาจากเสียงกรี๊ดพวกเราทั้งนั้นเลย
เสียงตอบรับดีมาก <laughs>
น่ารักมากค่ะขอบคุณที่มาอุดหนุนแล้วก็มาทำบุญกันเนาะ
ขอบคุณทุกคนที่มาทำบุญร่วมกันนะฮะก็รอบแรกเราขายเสื้อไปแล้ววันนี้ก็มาอีกรอบนึงก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังเหมือนเดิมนะได้ทั้งหมดแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะบริจาคกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับผมขอบคุณทุกคนที่มา
ใช่ วันนี้ กิจกรรมเราก็มีทั้งขายเสื้อใช่ไหมคะมีแจกลายเซ็นด้วยและที่สำคัญมีประมูลของด้วย
แล้วประมูลกันเองเลยแล้วพี่ไม้นะคะจุ๊บจูบของพี่ไม้เนี่ยรอยจูบนะคะแค่จุ๊บแค่นี้ได้ไปกี่พันเมื่อกี้
เท่าไหร่ฮะ
สี่พันใช่ไหม
สี่พันสี่พัน
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนมาช่วยแล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญด้วยกัน ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญด้วยกันด้วยกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ได้มาสนุกสนานกันด้วยครับนานๆทีจะได้เจอผู้คนเยอะขนาดนี้
ครับผมก็ความจริงเริ่มเราเริ่มเปิดขายเสื้อแต่เช้า นะฮะนี่ก็มี่พี่พี่เต๋านะฮะพี่ท็อปมีน้องนนท์มาร่วมกันขายเสื้อด้วยนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็เป็นช่วงประมูลอะไรเงี้ยก็สนุกดีเฮฮานะคนก็มาต่อคิวกันขอลายเซ็นด้วย
ใช
ประมูลใจดีมากเลยแถมจูบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
จูบ กอดครบเลยครับ
ฮะ ครับผม
ถ่ายรูปด้วยให้ลายเซ็น
ได้ให้
ให้
ด้วย
ลายเซ็นมีรูป
ทุกอย่างเต็มที่
มีรูปด้วย
ใช่วันนี้
เห็นว่าบอยประมูลรองเท้าให้มากกี้ด้วย
ใช่เพราะมันสวยไงเป็นเมื่อกี้เขาอยากได้ครับผม
อ๋อ
ทำไมกับหนูไม่ประมูลให้มั่งเลย
ก็ถ้าพี่อยากได้ถ้าเกิดว่าพี่ผู้อยากได้ผมประมูลให้ทันทีเลย
นาน
เฮ้ยพูดเป็นเล่นอ่ะ
พูดเล่น
มากกี้ได้ไปเอาไปใส่ยังไงบ้างคะรองเท้ายาย่า
ค่ะ ใส่แน่นอนค่ะใส่แน่นอนเห็นยาย่าใส่ถ่ายละครหลายฉากอยู่เหมือนกันครั้งนี้ก็ได้ใส่บ้างสำหรับรายได้นะคะที่ได้วันนี้นะคะก็จะเอาไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะก็
ครับผม ครับผมก็คือรวมตั้งแต่ตอนคอนเสิร์ตสามทหารเสือ่สาวด้วยแล้วก็ตอนที่ขายเสื้อคราวที่แล้วด้วยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราไปมอบให้แน่นอนยังไงคอยติดตามชมว่าเมื่อไหร่ครับ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะบอยฝากละครหน่อยค่ะตอนถึงเราแล้ว
ครับก็ละครผมจะ on air นะครับฟ้ากระจ่างดาวครับเป็นซีรีส์ปิดท้ายนะครับของสองซีรีส์ชุดนี้นะครับผมก็ยังไง ฝากชมด้วยพุธนี้ครับ on air เป็นคืนแรกครับผม
โอ้ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยจะบอยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะใจบุญรูปหล่อขนาดนี้เดี๋ยวจัดให้เลยแฟนๆก็เปิดดูกันเยอะๆนะคะเขากำลังจะ
พุธนี้พุธนี้
on air แล้ว
ถูกต้อง
ขวัญใจดิฉันก็ต้องจัดมาให้เต็มๆคุณบอยปกรณ์แฟนคลับเขาเยอะคนชื่นชอบเขาเยอะก็เลยตามไปสัมภาษณ์เขาส่วนตัวนิดนึงนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องของบทบาทที่เขาได้รับนะคะก็เป็นผู้ชายอบอุ่นแต่ว่ามารับ
ถูกต้องครับผม
character เป็นตำรวจเออ
ถูกต้องครับผมเอาพลิก character ขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มบอยนั้นเครียดขนาดไหนกับ character ที่ได้รับเพราะว่าจะต้องทิ้งความเกลียนความเกลียนความอะไรของตัวเองความแบบมาดของตัวเองออกทั้งหมดแล้วก็สวมบทบาทพระเอกที่นิ่งแล้วก็รู้สึกว่าดราม่าอ่อนโยนอ่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกันว่า
หน้าตา ค่ะ
character เขาที่เขาได้รับนั้นมันยากขนาดไหนรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญในวันนี้ด้วยเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าในเนี้ยวันนั้นอะในงานอะบอยปกรณ์สนุกมาก
อืม ต้องสนุกสิเขาเขาได้ทำประมูลเสื้อกับคู่หูเขาคู่จิ้นน่ะน้องมาร์กี้ก็ไปแล้วเขาซีกันอยู่แล้วและในนั้นนะมีเพียบดูสิหนูหนูเล็กนะหนูเล็กกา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 
อ่าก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 าเออ
เออ ก็มาด้วยกากาเนี่ยอุ้ยสนุกตลกกันเต็มที่เพราะทุกคนก็ตั้งใจมาทำบุญไงก็ช่วยกันเต็มที่เลยนะคะทั้งกิจกรรมในวันนั้นที่คุณบอยเนี่ยลงทุนเต็มที่กับผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะฝากกันสักนิดนึงค่ะคุณบอย
เออ ครับผม
ก็เหมือนเดิมเงินเงินก้อนวันนี้ที่เราขายเสื้อแล้วประมูลของไปเนี่ยก็ไปรวมกับก้อนเดิมฮะแล้วก็นำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับผมบริจาคกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็ดีครับสนุกดีวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาแบบว่ามาทั้งมาต่อเสื้อเห็นบางคนมาตั้งแต่เช้าเพราะว่าเปิดขายตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนที่ได้ไปมอบเนี่ยเดี๋ยวก็คงมีภาพข่าวมาให้ชมกันก็ละคร ของผมจะ on air วันพุธนี้ครับวันพุธนี้ก็เป็นคืนแรกเลยครับผมก็ เรื่องฟ้ากระจ่างดาวดีครับแมทเป็นนักแสดงที่เก่งมากเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆเลยที่ผมได้ดีใจที่แบบได้ทำงานกับเขาด้วยฉากนั้นก็เป็นฉากความจริงแล้วเป็นคือคือแกนเรื่องนี้เรื่องนี้มันเป็นแบบเป็นโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ออสจะใส่ความ comedy ลงไปบ้างเพื่อไม่ให้ละครมันดูเครียดเกินไปอะไรเงี้ยก็จะมีฉากเนี้ยคือแมทเนี่ย คือความจริงแล้วเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าวันนั้นเนี่ย ก็เคยเจอกันมาก่อนทีนึงครับแต่ว่าจำกันไม่ได้เพราะว่าแมทเนี่ยพอปลอมตัวก็ถอดถอดถอดแว่นไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ยแล้วพอเขาปลอมตัวผมผมก็ไม่เห็นเขาก็ จำไม่ได้อะไรเงี้ย
เล่นเข้ากงเข้าขากันไหมพี่บอย
ดีครับดีครับดีครับดีมากๆเลยแล้วกับแมทแบบทำงานแล้ว happy มากๆเลยครับอ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับก็คือเอ่ออย่างที่บอกแหละครับบางทีก็จะมีข่าวคนนู้นคนนี้ในกลุ่มเกาเหลากันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วเรายังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็ เอ่อ แบบอย่างเช่นเราก็จะมีกรุ๊ปไลน์ที่แบบเราคุยกันอยู่ตลอดเวลากับกับมาร์กี้เนี่ยก็จะแบบเป็นเป็นอะไรเป็นคนที่เราสนิทมากๆด้วยเล่นละครด้วยกันแล้วก็แบบคือมีคนชอบมีคนจิ้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีแบบเวลาทำงานก็แสดงว่าเออมีคนคอยดูคอยเชียร์เราอยู่อะไรเงี้ยถือว่าถือว่าถ้าเกิดในวงการก็ถือว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดครับไม่มีอะไรคืบหน้าครับเหมือนเดิมก็คือรอเขา รอเขามาเรียกไปตรวจสอบแค่นี้ไม่ได้จำเป็นต้องมีทนายนะครับเพราะว่าคือรอคิวเขาเรียกก็แค่เอาเข้าไปตรวจแค่นี้เองแล้วเราก็มั่นใจว่ารถเราถูกต้องก็ไม่เป็นไรฝากละครครับฟ้ากระจ่างดาวจะ on air แล้ววันพุธนี้ฮะตอนแรกก็ฝากติดตามชมด้วยสนุกแน่นอนครับผม
อ่ะเขาฝาก
สื่อสาวก็เยอะซะด้วย
ถูกต้องนะคะการกุศลป่ะทำบุญกันดีกว่า สุขุม
อย่างเงี้ยครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ร่วมทำบุญกับสามทหารเสือแล้วก็ละคร on แล้วด้วย
ใช่ใช่ครับก็คือวันนี้เรียกว่ามาขายเสื้อ ซึ่งเงินจากวันนี้เนี่ยก็จะนำไปสมทบกับวันที่มีคอนเสิร์ต
วันแรก
แล้วก็ขายวันแรกด้วยครับก็เหมือนเดิมครับเอาไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับผม ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับผม
วันนี้คนก็มาทำบุญกันเยอะเนาะ
เยอะเยอะมากครับผมก็วันนี้ก็มีประมูลด้วยประมูลเป็นเรียกว่าเป็นเสื้อผ้าที่แบบใช้ใน ใช้ในตอนถ่ายละครใช่ครับผมใช่
แฟนคลับหนาแน่น
ก็สนุกดีครับ <laughs> สนุกดีฮะ
คอยดูท่าทางเหนื่อย
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งก็พยายามแบบอยากให้ได้กันทุกคนทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ได้ครบกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็มีถ่ายต่อแป๊บหนึ่งฮะ
พูดถึงละครนิดนึงค่ะ teaser มาแล้วโอ้โหผู้กองผู้หมวดสารวัตรตกลงเรียกอะไร
เรื่องฟ้ากระจ่างดาวครับผมก็เดี๋ยวจะ on air วันพุธนี้ละเป็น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 ตอนแรกครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็เอ่อคิดว่าคนดูน่าชอบเพราะว่าเรื่องนี้แบบมันมันสะท้อนปัญหาสังคมหลายอย่างแล้วก็เรื่องความรักอะไรเงี้ยมันเป็นความรักที่แบบเออสวยงามอะไรเงี้ยครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าจะรอเนาะ
ใช่ครับผม
ทำไมจะรอ
รอคืออะไรรออะไรฮะ
อ๋อฟังจากเพลงไง
อ๋อใช่คือแบบอยากเป็นคน ที่ทำให้เธอรู้สึกดีใช่ไหม
เข้าไหนแล้ว
ฮะลองฟังแล้วฟังแล้วเพลงเพราะมากครับของพี่โตโน่ครับผมใช่ก็คือแบบคือเรื่องนี้เนี่ยพระเอกคือพระเอกตามจีบนางเอกแหละแต่คือแบบ
แต่นางเอกไม่รับรักเรา
คือไม่ใช่เขาไม่รับคือคือเขาเหมือนกับเขาเขาผ่านเรื่องราว ร้ายๆในชีวิตมาเยอะเขามีปมเยอะเขาแบบเหมือนกับไม่กล้าเปิดใจคบผู้ชายด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยคบผู้หญิงแทน
ไม่ใช่
เป็นปมหักในเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ก็ละครประมาณสามวีคเดือนหนึ่ง
ครับประมาณเดือนหนึ่งครับผมใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
กันเต็มอิ่มเลย
ครับผม
ค่ะ ล่าสุดเห็นเพิ่งไปถ่ายแบบกับแมทมา
ใช่ครับผม
เขาเป็นติ่งประกรณ์อยู่ค่ะเพราะอัปเดตตลอดไปไหนมาไหน
ก็มีมีถ่ายกับแมทครับใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีกับแมทนี่เพิ่งรู้สึกว่าจะเคยถ่ายธรรมดาเนี่ยถ้าเป็น magazine เพิ่งเคยถ่ายด้วยกันครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยถ่ายแค่ เป็นปฏิทินช่องอะไรอย่างเงี้ยครับแมทก็เก่งอยู่แล้วแมทเขาเป็นคนที่แบบรอบด้านอะเรื่องแบบเล่นละครเขาก็เก่งแล้วพอเป็นนางแบบเขาก็แบบเออประมาณดีอะไรเงี้ยใช่
ค่ะช่วงนี้เห็นพี่บอยเอาผมขึ้นอ่ะนานทีปีหน
ช่วงนี้โดนบ่อย
ก็หล่อดี
<laughs> ครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้งานเยอะ
ช่วงนี้ก็ยุ่งๆครับก็งานเจ็ดวันตลอดอะไรเงี้ยครับก็มีถ่ายละครด้วยอย่างวันนี้ก็ไปถ่ายละครแล้วก็วิ่งมา
ค่ะ ค่ะแฟนคลับเป็นห่วงว่าจะไม่สบายเพราะว่าพี่บอยทำงานหนักเนาะอีวงอีเวนต์
ครับผม ก็ก็ ช่วงนี้ก็พยายามพักผ่อนให้เยอะที่สุดครับผมก็ทำงานด้วยพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะช่วงนี้ก็ <laughs> ถ้าถามว่าวันเดียวกันมีเจมส์จิอยู่ข้างล่างด้วยเป็นไงบ้างคะ
อ๋อเนี่ย ก็ดีก็ทำนี้ไม่มีอะไรกับกับเจมจินี่เพิ่งเจอกันมาที่งานช่องน้องเขาน่ารักน้องเป็นคนน่ารักครับ
ค่ะงานช่องได้รางวัลกับเขาบ้างไหมคะ
ได้ได้เหมือนกันครับผมอ่า
ได้
<laughs> เราหลังไมค์หลังไมค์
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อได้ได้เออใช่ใช่
นะ
ค่ะบางคนก็จะเปรียบเทียบว่าวันเดียวกันงานใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่หรอกไม่หรอกอันนี้เรามาเหมือนกับวันนี้เรามาเป็นงานการเป็นการกุศลด้วยครับมาเรามาร่วมทำบุญกันอะไรเงี้ยคือ เอ่อแบบยังไงดี พอคือน้องเขาน้องเป็นคนมีความสามารถน้องเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยครับแล้วแบบพอพอน้องเขาดังขึ้นมาก็จะแบบบางทีก็จะมีกระแสบ้างว่าเฮ้ยมาแข่งมาแย่งกันหรือเปล่าซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าถามผมเนี่ยคือไม่ได้มีใครมาแย่งกันหรอกคือเราเนี่ยเป็นเด็กในช่องสามเหมือนกันเป็นพี่น้องกันในอย่างเพิ่งเจอกับเจมส์จิเมื่อวันซืนเองที่งานช่องเขาก็เป็นคนน่ารักมากๆแบบว่า
นู่นนั่น ค่ะ
คือคนอย่างเจมส์จีเนี่ยพอไปไหนมาไหนแบบ
คนก็รัก
เออคนก็รักเพราะเขาเป็นคนแบบขี้อ้อนแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักครับผมใช่
แต่วันนี้เขาอยู่กับพี่บอยนะ
อะไรนะขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
แต่ว่าล่าสุดคุณแม่แซวว่า น้องวันใหม่มี
ครับ
มีหนุ่มแล้ว <laughs> เหลือแต่พี่บอยนี่แหละค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเขาไปเจอน้องผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเด็กวัยเดียวกันเขาคงชอบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่าก็ยืนเกาะแขนกันเลย
ใช่ใช่
ส่วนพี่บอยก็เกาะใครคะ
<laughs> ไม่มี เมื่อกี้ก็เจอพี่ไมค์เขาก็ไปกอดพี่ไมค์
เออส่วนพี่บอยก็
ฮะ ผมก็อยู่คนเดียว
อยู่อย่างเงาเงา
ต้องฮะ
เอาเพลงของสิงโตมาร้องนี่คะ
เพลงอะไรฮะ
ก่อนเลยได้ไหมอยู่อย่างเงาเงา
อ๋อใช่ใช่พอมากพอมากเดี๋ยวไป
มานะ
จะไปหาเดี๋ยวลองไปฝึกร้องดูไม่รู้ไหวไหม
สู้เขานะคะพี่บอย
ครับผมพี่แจ็คขอบคุณมากที่แบบยังมาหาผมวันนี้ครับไม่เจอกันนานนะคิดถึง
ใจช่วย หรอไม่จริงอ่ะพี่บอยไม่คิดถึง
พี่แจ็ค
เออ ฝากฟ้ากระจ่างดาวเลยค่ะ
ครับก็ฝากฟ้ากระจ่างดาวครับ on air วันพุธนี้เป็นวันแรกครับผมเล่นกับน้องแมทนะฮะก็รับรองว่าใครที่ติดตามมาสองเรื่องแรกเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องปิดท้าย
อ่า
อยากเห็นตอนจบที่แบบสนุกสนุกแบบว่าสามคู่ด้วยกันแล้วก็เรื่องราวความรักที่สวยงามก็ติดตามครับฟ้ากระจ่างดาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เอา